สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับเป็นรักกัน ตอนนกเขาใหญ่นะครับผมนะครับวันนี้ก็ มีสมาชิกนะครับมา ขอกินอาหาร <laughs> นะครับพี่น้อง โอ้โหเจ้าจัดสรรนะครับพี่น้องครับ ขนยาวแล้วครับผม ดูครับผม มาขอกินอาหารนะครับผมก็ได้วาน นะครับเป็นเล็ดให้กินแล้วครับพี่น้องครับ ครับหายหน้าไปนานนะครับผมวันนี้กลับมาแล้ว นะครับ โอ้โหขนสวยแล้วครับมาทีนี้ นะครับเนี่ยโอ้โหเห็นแต่ในเมืองนะครับทำแบบนี้ครับ <laughs> อันนี้นกที่แบบเคยเลี้ยงมานะครับมันก็แบบ มันชินนะครับผมชินกับผมด้วยนะครับถ้าเป็นคนอื่นก็น่า จะหนีไปแล้วนะครับอันนี้ผมก็ เห็นว่าเอ๊ะนกผมทำไมมันคึกจัดจังนะครับที่บ้านก็เลยออกมาดูนะครับผม นะพอ เปิดประตูออกมาก็เห็นเดินอยู่หน้าบ้าน นะครับผมมาก็ เนี่ยนะครับถ้าเลี้ยงได้แบบนี้ก็อยากเลี้ยงครับแบบนี้ <laughs> นะแต่ว่ามันต้องขังกรงเนาะบางคนบอกว่า ขังทำไมนะครับเลี้ยงนกเนี่ยนะครับผมไม่ขังมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้นะครับก็เป็นธรรมดา นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับผมนะเจ้าจัดสรรนะครับมาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะครับ ไม่เห็นนานแล้วนะพี่น้องครับสงสัย ไปหากินแล้วมัน อาหารไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ นะครับเนี่ยก็ได้กลับมาถิ่นเก่ามาที่เก่า นะครับ ครับนกมันอาจจะยังไม่พร้อมด้วยแหละพี่น้องครับตอนที่ผมต่อได้นะครับ ไม่แน่บางทีอาจจะปล่อยไปแบบนี้แล้วกลับคืนมาเราต่อได้อีกอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมมันก็เป็นไปได้นะครับนกเนี่ย บางทีเราต่อได้ช่วงที่นกมันยังไม่นั่นเท่าไหร่นะครับใจมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อายุนกนั่นแหละครับ ด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่ง นะครับในช่วงอายุนกนี่มีส่วนนะครับเพราะว่าอยู่ป่านี่บางทีมัน ตัวที่เก่งๆอาจจะอายุเยอะแล้วก็ได้นะครับ อาจจะอายุแบบ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่แหละนะครับก็ ถือว่ามาเยี่ยมเยียนกันนะครับสำหรับเจ้าจัดสรรนะครับจำได้ครับนกเนี่ยนะครับเห็นตัวเห็นอะไรจำได้นะครับ นี่ โอ้โหครับ ครับดูครับ คุ้นชินนะครับหิวแล้วครับผมนะ ความหิวไม่ ปราณีใครนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมานั่งดูนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้ก็จะไป ติดตามนะครับผลงานนะครับยาอยู่นะครับยา จิสตาตินนะครับที่จะ ช่วยในการที่นกเป็นคอบิดนี่นะครับ ก็จะไปดูอาการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเห็นว่า มันจะมีผลข้างเคียงนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าแกใช้มาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับดูครับผม หวานให้2 กำเลยนะครับพี่น้องใหญ่ๆเลยนะครับ เต็มเลยนะครับตรงนั้นนะครับอิ่มแน่นอน ก็จริงๆเราเป็นนกที่คารมดีมากนะครับนกตัวนี้นะครับ เรียกคำคูคำ นะครับ นกตัวนี้หายากถือว่าหายากนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะครับพี่น้องครับ เลี้ยงยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ คือเราจะสังเกตได้เลยนกที่เลี้ยงไม่ขึ้นนี่มันจะ คือ ไม่มีอาการที่พัฒนาขึ้นนะครับพี่น้องครับเท่าเดิมอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับนก นะครับโอ้โหสงสัยไม่มีอะไรกินเลยครับผมข้างนอก ผมคิดว่าน่าจะมาทุกวันนะครับทีนี้ <laughs> ครับปล่อยแล้วปล่อยไปนะครับผมหางยาวสวยเลยครับทีนี้ ครับ นี่นะครับนกที่มันเคยกินนะครับมันเคยกินเป็นแบบนี้บางท่านต่อได้ นะครับเนี่ย นะครับบางท่านต่อได้นกที่เขาปล่อยที่เขาเลี้ยงมาจะ 4-5 เดือน6 เดือนตามสูตรที่เขาคัดแล้วมันดิ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปอยู่ป่าเขาก็สวยอย่างเงี้ยแล้วท่านก็บอกว่า โอ้โหนกต่อมาแป๊บเดียวกินหัวอาหารเลยนะครับซึ่งนกพวกนี้คือเขาเลี้ยงมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาปล่อยไปเขาคัดเขาปล่อยไปเท่านั้นเอง นะครับ เขาต่อได้ผมก็ต่อได้เขาอยู่แถวเนี้ยนะครับเนี่ยแต่ก่อนมันจะมีต้นหนึ่งอยู่ข้างต้นมะม่วงเนี่ยนะครับพี่น้อง นี่แหละตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ตัดออกแล้ว นะครับผมก็เอาเจ้า เป็ดนะครับนี่เป็นเฉลยเจ้าเป็ดนะครับตัวนี้ นะครับขึ้นไม่ใช่ได้ตัวแรกด้วยนะครับตัวนี้นะน่าจะเป็นตัวแรกนะครับนี่ที่เจ้าเป็ดได้เป็นนกเขา เพราะว่าก่อนหน้านั้นพอเจ้าเป็ดออกก็มีได้นกเอี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เนาะ สวยนะครับนก คงจะอิ่มแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> ก็จะ ไปแล้วผมว่าน่าจะมาขอกินทุกวันแล้วทีนี้ นะครับ สังเกตพฤติกรรมไปอีกแบบครับผม ไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆนะครับแถวบ้านผมเนี่ยนะครับอย่างนี้ นะครับถ้านกไม่ อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยครับเลี้ยงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ดูครับอยู่ที่ป่าก็คงจะหากินยากแล้วครับช่วงนี้เพราะว่าที่นาเขาก็เริ่มไถกันหมดแล้วครับพี่น้องครับไถกลบหมดแล้วนะครับ ถ้า ยังไม่ไถนี่ก็ยังพอแบบลงกินตามพื้น ทุ่งนาได้อยู่แต่ตอนนี้ทุ่งนาส่วนมากเขาไถนะครับไถรอฝนแล้ว นะครับสักหน่อยนี่ฝนมานี่ นะครับ พฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับก็จะเริ่มหว่านข้าวนะครับ และแถวนี้มันไม่มีข้าวนาปรังเลยนะครับพี่น้องครับไม่มีเลยครับไม่มีแม้แต่เจ้าเดียวเลย นะครับหายาก นะ ต้องนู่นนะครับไปต่อทางที่ราบนะครับทางนาทาม มันจะมีบางจุดที่เป็นข้าวดอข้าวเหลืองข้าวอะไรแล้วนะครับผม ทักทายกัน <laughs> นะครับ ก็เป็นความสุขไปอีกแบบครับพี่น้องครับคลายเครียดแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าแดดร้อนครับช่วงนี้โอ้โหผม ทั้งต่อยากแล้วก็แดดก็ร้อนนะผมไม่อยากออกเลยครับช่วงนี้นะครับผม ไม่มี อะไรกินเลยนะครับนกนี่ถึงได้ต้องเข้ามาขอกิน นะครับถึงบ้านถึงนั่นเลย <laughs> โอ้โห กินเยอะเหมือนกันนะพี่น้องครับ ก็ถือว่าช่วยกันไปครับผม สัตว์โลกด้วยกันสิ่งที่เรารักก็ด้วยนะครับเอามาขอกินอย่างนี้เราก็ ไม่ให้ก็จะกระไรอยู่แล้วก็ใจดำ <laughs> ถ้ามาทุกวันก็คงจะให้ทุกวันนะครับผม นะมาอีกก็ให้อีกครับ มีเยอะครับมีเยอะซื้อเป็นกระสอบไปเลยนะครับ มาอีกก็ให้อีกครับ ไม่แน่อาจจะไป โดนใครต่อหรือเปล่านี่นะ อาจจะเหยียบไปเนี่ยเนาะข้างหลังก็ ป่าแตกแล้วครับทีนี้ ก็สองเห็นนะครับ <laughs> มาใกล้ๆหน่อย ให้ดูตัวใกล้ๆหน่อย นะครับ มันเคยอยู่ด้วยกันนะครับมัน คุ้นหน้าคุ้นตากันดี มา เร็วเร็วเร็ว <laughs> สวยแล้วนะครับออกแล้วออกไปอยู่ป่านะครับ ขนถ่ายขนเรียบร้อยเลย นะครับขนยาวหางเก็บดีด้วยนะครับนกตัวนี้ แต่ว่าใจมันยังไม่พร้อมนะครับใจยังไม่พร้อม ฮะอิ่มแล้วนะครับ นี่ จริงๆถ้าผมไม่อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ป่าแตกเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เจ้าเฉลยเจ้า บ่อขยะสองนะครับผมลงคลิปปีกเรียกดิ๊กดิ๊กดิ๊กเลยครับเมื่อกี้เห็นนก มานะครับ ว่าจะถ่ายพี่น้องดูถ่ายไม่ทันสักทีครับพอเห็นกล้องก็ หยุดทำแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้นี่คูใหญ่เลยนะครับมาแรกๆนะครับ